เรามาถึงแล้วหมู่บ้านบาลา ธรรมดา ถ้าเลนอีอะ GoPro 7 ได้มีไหมลิงได้ข้างเลย โอ้ยโอ้ย
ลัง
ลังเก็บงู
ตรงนี้ไม่ ที่บ้านลุงผู้ใหญ่ มาเที่ยวป่าชุมชนครับ เอ้ย ทากน่าจะเยอะนะช่วงนี้ ลุงรอด้วยลุง บุกป่าฝ่าดง อะเด้อ เมื่อย ไม่ไหว เหนื่อย ไม่ไหว เหนื่อย
เก็บสตอรี่ไว้นั่นแหละไว้มั่ง
แล้วเราจะไปเที่ยวน้ำตกสิรินธรเป็นน้ำตกที่เขาตักน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของ ในหลวง รัชกาลปัจจุบันนะครับ
ตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่ 10% ครับ
ขึ้นแดงนะครับเราว่าจะ ลงทางภูเขาทองคิดไปคิดมาแล้วเราว่าน้ำมันเราไม่พอแน่เราต้องวนกลับที่เดิมเดี๋ยวเราแวะไปเที่ยวที่น้ำตกสิรินธรก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆมาให้ชมกันครับ
สวัสดีครับ
น้ำตกสิรินธรนะครับ ฝนก็กำลังจะตก ครับไปเลยครับ น้ำตกครับตรงนี้ น้ำตกสิรินธร
จะไปบอกกล้องไปมองทางขวา ทางซ้ายมองทางขวา
โอ้ยเหนื่อยเอาคัน ไม่ใช่เหนื่อยเล่นๆนะ เหนื่อยจริงๆ